หลายคนถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะคุณธกรครับเนี่ยผมส่งเบี้ยประกันไป3ปีผมส่งเบี้ยประกันไป4ปี5ปี6ปี8ปี7ปีแล้วเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าผมอยากจะเวนคืนหรือว่าผมจะเอาเงินผมกลับเนี่ยนะครับ ผมจะได้ตังค์ทั้งหมดในกี่บาท นะหรือบางคนเองเนี่ยนะครับส่งไปหลายๆปีแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหไม่มีตังค์ที่จะส่งต่อแล้วนะครับจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับหรือบางคนแบบเอ๊ะอยากจะลองดูกรมธรรม์ของตัวเองครับว่าส่งไปหลายๆปีปั๊บเองเนี่ยนะครับเราเองจะใช้มูลค่าอะไรดีนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบให้ อย่างแรกครับถ้าเราจะทำเรื่องมูลค่าต่างๆเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมารู้เบื้องต้นก่อนดีกว่านะครับว่าในหน้ากรมธรรม์ที่เราเปิดมาหน้าแรกเนี่ยเราจะต้องมารู้เรื่องนี้ไม่รู้เนี่ยนะครับไม่ได้เลยทีเดียวนะครับอย่างแรกนะครับกรมธรรม์ของเราเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งเรื่องของพวกสัญญา อะไรต่างๆด้วยนะครับซึ่งในสัญญาเนี่ยนะครับมันก็จะต้องถูกแบ่งออกเป็นสัญญา หลักแล้วก็สัญญาเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นในเคสนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเขาจะซื้อสัญญาหลักอยู่ตรงนี้ฮะ นี่คือสัญญาหลักที่เขาซื้อ นะครับก็คือส่งเงิน18ปีนะครับแล้วก็คุ้มครอง18ปีอันนี้คือเบี้ยสัญญาหลัก อันนี้ก็คือจะทำหน้าที่ในการอะไรฮะ คุ้มครอง ลูกค้าเกิดเป็นอะไรยังไงก็ตามแต่เองเนี่ยนะฮะเป็นไงฮะก็จะจ่ายทุนประกันให้ 500,000 ครับ แล้วถ้าเกิดลูกค้าอยู่ครบโครงการถ้าเกิดว่าเราอยู่ครบโครงการเองอย่างนี้ค่ะก็จะได้อะไรครับก็จะได้มูลค่าได้ทุนประกันอะไรยังไงก็ตามแต่เองเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดและที่สำคัญก็คืออันนี้นะครับที่เขาจะมาคำนวณเรื่องมูลค่านะครับที่เขาจะมาคำนวณเรื่องมูลค่านะครับส่วนนะครับมุมอื่นๆเช่นอันนี้นี่เห็นไหมฮะทุพพลภาพแบบนี้นี่ที่เขาลงมาข้างล่างทั้งหมดเนี่ยเป็นเบี้ยต่อปีเท่าไหร่ นี่คือเป็นสัญญา ที่เขาเรียกว่า นะฮะ สัญญาทิ้งเปล่า นะฮะหรือว่าจ่ายไปแล้วนะครับมันจะไม่เหลือเงินเก็บไม่เหลือ นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขาคุ้มครองไง นะครับเขาคุ้มครองเรื่องของโรคร้ายเห็นไหมครับตามระยะเวลาที่เขาคุ้มครองกี่ปีกี่ปีกี่ปีทั้งหมด นะฮะเขาคุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุคุ้มครองเรื่องของค่าห้องค่ารักษาพยาบาลและโรคมะเร็ง เหล่านี้เขาเรียกว่าสัญญาเพิ่มเติมที่เราซื้อแน่ นะครับดังนั้นนะฮะเหมือนเคสนี้เขาจ่ายเบี้ยไป 49,000 ก็จริงเห็นไหมฮะ แต่ จะนะครับเอามาคำนวณจริงๆเนี่ยแค่ 29,000 แค่สัญญาหลักเท่านั้นนะครับ นะฮะไม่ใช่มาคำนวณทั้งหมดนะครับนะโอเคถ้าเราเข้าใจเบื้องต้นในหน้ากรมธรรม์นี้แล้วเนี่ยนะครับว่า บางคนอาจจะเข้าใจโอ้จ่ายเบี้ยไป 49,000 เลยเต็มๆนะครับแล้วทำไมนะทำไมมันถึงเวนคืนแล้วมันได้น้อยหรือว่าใช้มูลค่าแล้วมันได้น้อยเหตุผลเราต้องดูเรื่องแรกก่อนครับ เนาะโอเคไปต่อเรื่องที่2ครับ มาต่อเรื่องที่2ครับที่เราจะต้องรู้เบื้องต้นก่อนละกันนะครับในเรื่องของพวกสิ้นปีกรมธรรม์ต่างๆเหล่านี้นะครับจะต้องมารู้ก่อนนะครับว่าคำว่าสิ้นปีกรมธรรม์ก็คือว่าเราจ่ายเบี้ยเนี่ยฮะครบทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดกี่ปีแล้ว นะครับเช่นสิ้นปีที่1ก็คือให้ดูง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับ คำว่าสิ้นปีกรมธรรม์ก็คือเราจ่ายเบี้ย นะครับ ครบ2ครั้ง นะฮะถ้าเราจ่ายเบี้ยครบ2ครั้งแสดงว่าเราอยู่ในสิ้นปีที่1นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะว่านะครับเราจะต้องจ่ายนะครับเรื่องของตัวเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยนะครับ ก่อนแล้วค่อยคุ้มครองใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าผมเองเนี่ยซื้อตอนเดือนมกราคมอย่างเงี้ยครับเนาะวันที่1เลย นะฮะ ผมมาจ่ายอีกรอบหนึ่งก็คือวันที่1มกราคมอันนี้51เนาะอันนี้50ใน51นะครับอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่า ครบรอบ1ปีกรมธรรม์ ถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือว่านะครับ จะครบรอบ10ปีกรมธรรม์ก็คือเราก็จ่ายงวดที่11นั่นเองถึงจะครบรอบนะฮะ10ปีกรมธรรม์นะครับเรื่องที่2ก็คือมาดูมูลค่าตัวนี้ครับ มูลค่าการเวนคืนนะครับการเวนคืนเนี่ยให้เรารู้เลยครับว่าเรื่องของการเวนคืนเนี่ยนะครับมันก็มีเกณฑ์อยู่ง่ายๆเอาเข้าใจแบบง่ายๆเลยก็คือ เราต้องเป็นไงครับ คือยกเลิกฮะ ยกเลิกเลย นะ ยกเลิกเลยเอาเงินคืนได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นะครับนั่นคือการยกเลิกนะครับ กรมธรรม์เป็นไงฮะสิ้นสุดไหมครับสิ้นสุดครับ สิ้นสุดหมดเลยทั้งตัวสัญญาหลักทั้งตัวสัญญาเพิ่มเติมค่าห้องค่ารักษาทุกอย่างมันจะต้องสิ้นสุดทั้งหมดเลย นี่คือการเวนคืนยกเลิกสิ้นสุดโครงการเอาเงินเหลือเท่าไหร่เอาเงินคืนมาอารมณ์ประมาณนั้น นะครับมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับนี่ การใช้เงินสำเร็จนะการใช้เงินสำเร็จเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับนะเรามีเกณฑ์แบบนี้ผมให้แบบจำง่ายๆ เกณฑ์ของเราก็คือ1ก็คือ นะ หยุดส่ง นะ หยุดส่งละไม่ขอส่งละนะครับนะ2ก็คือ นะครับทุนนะครับทุนความคุ้มครองทุนลดนะทุนลดลง เช่นยกตัวอย่างตอนที่ผมซื้อไปฮะผมซื้อตอนทุนล้านหนึ่ง ทุนล้านหนึ่งนะ แต่ตอนที่ผมทำมูลค่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับนะผ่านไป10ปีทุนประกันผมอาจจะลดมันเหลือแค่500,000เพราะว่าอะไรเพราะผมหยุดส่งแล้วไง เขาเรียกว่าทุนลด ข้อที่3นะครับนะข้อที่3เนี่ยนะครับคือเมื่อครบโครงการ นะ จะได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับเป็นฮะ จะได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ นะก็เป็นครับก็ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งว่านะครับ สิ้นปีนะครับนั้นเนี่ยนะครับได้เท่าไหร่ นะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะที่หลังนะครับตามตัวเลขนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะได้ทุนประกันที่ลดลงเมื่อครบโครงการเช่นครบ20ปีก็จะได้ทุนประกันที่มันลดลง 500,000 เนี่ยเมื่อ20ปี นะครบ90ปีก็จะได้ทุนประกันที่ลดลงเนี่ยนะครับตอน90ปี นะครับแล้วตัวที่4เองเนี่ยฮะอาจจะได้เงินคืนทันทีนะจะมีช่องนี้ที่เป็นเงินคืนทันทีให้ นะครับทำมูลค่าตอนปีที่10อาจจะมีอะไรฮะ มีเงินคืนทันทีตามตัวเลขนี้เดี๋ยวผมจะสอนคำนวณทีหลังนะครับ ไปต่อครับ เราจะต้องมารู้อีกตัวหนึ่งครับที่ใช้บ่อยเยอะก็คือตัวนี้ครับก็คือตัว คุ้มครองแบบตัวขยายเวลานะครับ นะคุ้มครองแบบตัวขยายเวลาก็คือตัวตารางในช่องนี้ ก็คือช่องใหญ่แบบนี้ การขยายเวลานะครับ มีเกณฑ์แบบนี้นะครับข้อที่1นะหยุดส่งเหมือนกัน หยุดส่งละ นะ2ก็คือทุนเนี่ยทุนประกันของเราเนี่ย ยังเท่าเดิมครับ เท่าเดิมครับ นะครับ3ก็คือระยะเวลาของการคุ้มครองเนี่ยนะ จะลดลง นะฮะลดลงไปกี่ปีก็ขึ้นอยู่กับตารางกรมธรรม์เช่นถ้าเกิดผมทำมูลค่าตอน10ปีนะฮะเคสนี้ก็จะคุ้มครองนะฮะ อีกแค่20ปี ถ้านะฮะทำมูลค่าตอน19ปีกรมธรรม์นี้ก็จะคุ้มครองไปอีกนะ19ปี ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะคุ้มครองไปฮะคุ้มครองไปอีก80ปีคุ้มครองไปถึง90ปีเลยแต่เมื่อผมใช้มูลค่านี้มันจะคุ้มครองไปอีกแค่19ปี แต่ถ้าเกิดนะครับเราเกิดเสียชีวิตนะครับหรือเราเกิดจากไปเนี่ยทุนเนี่ยยังอยู่เท่าเดิม เช่นถ้าเกิดทุน 500,000 ก็ยัง 500,000 เท่าเดิมทุนล้านหนึ่งก็ยังทุนล้านหนึ่งเท่าเดิม ส่วนนะฮะอยู่ครบโครงการได้เท่าไหร่นะฮะก็ต้องไปดูในช่องตารางนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ นะครับว่าได้กี่บาทนะฮะบางกรมธรรม์ก็มีบางช่วงอายุก็ไม่มี แล้วก็จะได้เงินคืนจ่ายทันทีเลยก็ดูช่องนี้ทำมูลค่าปั๊บเนี่ยนะฮะจะได้เงินคืนทันทีกี่บาทดูในช่องนี้ครับ นะครับอ่ะทีนี้มาดูภาพรวมกันบ้างนะครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้เราจะมีวิธีการในการคำนวณอย่างไร นะครับวิธีการในการคำนวณง่ายมากเลยฮะนะฮะในกรมธรรม์ทุกกรมธรรม์เนี่ยนะครับเขาจะเป็นตารางกรมธรรม์ต่อ 1,000 ดังนั้นสูตรการคำนวณมันง่ายก็คือเอาตัวเลขในตารางเช่นถ้าเกิดในเคสนี้เนี่ยผมต้องการเวนคืนตอน10ปี10ปีนะคือตัวเลขนี้10ปีนะฮะตัวเลข5 8 1ใช่ไหมครับ581นะฮะสูตรก็คือเอาไปคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยทุนประกัน นะทุนประกัน เช่น ทุนเท่าไหร่ก็ตามแต่เอาไปคูณแล้วก็เอามาหารด้วยอะไรครับ 1,000 ก็จะได้ตัวเลขเงินที่ชัดเจนนั่นเอง นะครับอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆครับเหมือนเคสนี้แล้วกันเนาะยกตัวอย่างแล้วกัน นะครับว่าถ้าเกิดว่าเคสนี้ ลูกค้าของเราเองเนี่ยนะครับซื้อทุนประกันอยู่ที่ 500,000 จะได้เท่าไหร่ ก็เอา581คูณด้วย 500,000 หารด้วย 1,000 ครับ นะเดี๋ยวผมลองไปดู581คูณด้วยอะไรครับ 500,000 แล้วก็หารด้วย 1,000 เห็นไหมครับก็จะได้ตัวเลขนี้ครับนะ290คือ 290,000 เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมบอกว่า ผมไม่เวนคืนดีกว่านะผมไม่เวนคืนดีกว่า นะผมไม่เวนคืนดีกว่า แต่ผมแบบขอใช้แบบมูลค่าสิ้นปีที่10เหมือนกันแต่ผมขอใช้มูลค่าแบบ ใช้เงินสำเร็จนะ ใช้เงินสำเร็จสิ้นปีที่10เห็นไหมฮะก็จะได้เงินจ่ายคืนเลยทันทีก็คือ86ก็เอา86นี้มาคูณด้วยนะฮะคูณด้วย 500,000 หารด้วย 1,000 ก็จะเป็นเงินที่เข้าจ่ายเลยทันที นะครับ แล้วในระหว่างทางนั้นเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะเขาบอกว่าตัวเลข 1,000 เราก็เอา 1,000 นี้ นะคูณด้วย 500,000 แล้วก็หารด้วย 1,000 เหมือนกัน นะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเองเนี่ยนะฮะเรายังจะได้ทุนก้อนนี้อยู่เมื่อครบโครงการ เท่ากับว่าต่อให้เราหยุดส่งในปีที่ 10 เลย เราได้รับเงินก้อนนี้ไปแล้ว นะครับนะได้รับเงินก้อนนี้ไปแล้ว นะครับส่วนนะครับถ้าเราอยู่ครบโครงการไม่เป็นอะไรเราก็จะได้รับเงินก้อนนี้อีก แต่ถ้าเกิดเราจะขยายเวลานะครับขยายเวลาเนี่ยมันจะคุ้มครองเราไปอีก20 ปี เช่นเคสนี้ลูกค้าอายุ32ส่งมา10 ปีก็คือลูกค้าอายุเท่าไหร่ฮะ42 บวกอีก20 ปีนะฮะเท่ากับว่า นะฮะลูกค้าเคสนี้เองเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ52 ปีนะที่จะคุ้มครองมา52 ปีเต็มๆนะครับ ตั้งแต่ได้ทำมูลค่าปุ๊บเนี่ยก็ได้เงินก้อนนี้เลยก็คือเอา86คูณด้วยทุนหารด้วยพันก็จะเป็นเงินก้อนทันทีแล้วอยู่ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ครบโครงการไม่เป็นอะไรไปฮะยังจ่ายเหมือนเดิมครับยังจ่ายทุนเหมือนเดิม ก็คือเอา 1,000 คูณด้วย นะฮะ ทุนละหารด้วย 1,000 ก็อยู่ประมาณที่ 500,000 อยู่ครบโครงการก็ได้ 500,000 แต่ลูกค้าหยุดส่งตั้งแต่สิ้นปีที่ 10 ไปแล้ว เห็นไหมครับนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ดูกรมธรรม์ตัวเองเป็นแบบนี้นะ เราก็รู้แล้วว่าเอ๊ะเราสมควรจะเวนคืนดีไหมเวนคืนได้กี่บาทก็คำนวณเหมือนที่ผมคำนวณให้ดู นะครับแต่ที่มัน advance กว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ เราก็ต้องมาดูแบบนี้ครับว่าเอ๊ะเงินที่เราส่งไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเงินทั้งหมดนะกี่บาท จริงไหมนะครับสมมุติว่าผมส่งเงินมาทั้งหมดเองเนี่ย10 ปีเนี่ยนะฮะผมส่งปีละประมาณสัก 30,000 นะเอาสัก10 ปีแล้วกัน10 ปีผมส่งมา 300,000 ผมก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะผมจะเวนคืนมันขาดทุนไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเยอะไหมผมจะเป็นที่ต้องใช้เงินเร่งด่วนขนาดนั้นไหม ถ้าเกิดผมจำเป็นจริงๆไม่มีทางเลือกอื่นเลยผมต้องเอาเงินก้อนนี้ ผมก็เวนคืนนะโดยที่ผมมาคำนวณเหมือนที่บอก แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าก็ไม่เป็นไรฮะนะครับก็ไม่ได้ร้อนเงินร้อนทองมากเนี่ย ผมก็มาดูในช่องใช้เงินสำเร็จดูเฮ้ยส่งไป10 ปีเนาะผมได้เงินมาก้อนหนึ่งละนะประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก86นะเดี๋ยวผมคำนวณให้ดู86นะครับ86นะคูณด้วยทุนนะ คูณด้วยทุนคูณด้วยทุนคูณด้วยทุนแล้วก็หารด้วย 1,000 ปึ้มผมได้เงินก้อนนี้มาไปนะฮะ 43,000 เนี่ยไอ้เงินก้อนนี้มา 43,000 เนี่ย แล้วในระหว่างทางผมก็รอรับตอนอีก 500,000 เนี่ยเมื่อครบโครงการเช่นสมมติมันครบโครงการตอนผมอายุ60ครบโครงการตอนผมอายุ50เนี่ยผมพอใจไหม ถ้าเกิดผมพอใจผมก็ใช้อะไรฮะใช้มูลค่าใช้เงินสำเร็จ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดผมแบบ โอเคนะครับไม่ work ในช่องใช้เงินสำเร็จผมก็มาดูในช่องนี้ ช่องตัวขยายเวลา ก็ดูที่มันห่างกันเยอะไหมถ้าเกิดมันเท่ากัน เนี่ยถ้าเกิดมันเท่ากันแบบนี้ก็แสดงว่าผมใช้ช่องไหนก็ได้ใน2ช่องนี้ คือจะใช้เงินสำเร็จก็ดี ทุนมันก็ยังอยู่เท่าเดิมก็คือทุนยังอยู่ที่ 500,000 นะครับหรือถ้าเกิดว่านะครับผมใช้ช่องนี้ก็ทุน 500,000 เหมือนเดิมนะเราต้องมาวิเคราะห์กรมธรรม์ของเรานะครับว่ายังไงดีเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้เงินเร่งด่วนก็ดูช่องเวนคืนไปเลยนะช่องเวนคืนนี้แบบ เอาเลยเต็มที่เพราะว่าเราต้องการจะใช้เงินนะครับหรือถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยมันก็เสียดายอยู่นะครับมันก็เสียดายเหมือนกันที่เราจะเวนคืนเพราะมันยังขาดทุนเพราะว่าเราก็ส่งเงินมาเท่านี้แล้ว มันมีวิธีอื่นบ้างไหมมันก็มีวิธีการอื่นครับก็คือการกู้กรมธรรม์นั่นเอง การกู้กรมธรรม์ก็คือ เราจำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าเนี่ยเรากู้กรมธรรม์เนี่ยนะครับปีที่10เนี่ยนะ เราสมมุติว่าเราไปคำนวณเมื่อกี้เนี่ยออกมาแล้วนะได้เงิน 250,000 นี่คือมูลค่าที่เราเวนคืนแต่เราเสียดายเราส่งมาหลายปีแล้ว เรากู้กรมธรรม์ดีกว่าส่วนใหญ่แล้วจะกู้ได้ประมาณสัก70หรือ80นะครับของเงินจำนวนนี้กู้ออกมาใช้จ่ายก่อนแล้วค่อยไปไงฮะค่อยชำระทีหลัง ก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยก็จะเสียดอกเบี้ยต้องไปดูในหน้ากรมธรรม์ส่วนใหญ่แล้วกรมธรรม์ก็ขึ้นอยู่นะบางกรมธรรม์ก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4% หรือ 2.5 หรือ 3 ก็ตามแต่เขาจะระบุไว้อยู่ที่หน้านะหน้ากรมธรรม์ นะครับคือดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์คือเราจะต้องเอามานะฮะมาบวกเพิ่มอีกประมาณ2ครับ บวกเพิ่มอีกประมาณ 2% นั่นคือดอกเบี้ยที่เราต้องชำระแต่คุณต้องระวังนะครับว่าถ้าเกิดว่านะฮะคุณกู้ไปแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วมูลค่ามันเริ่มหมดไป คุณกู้ไปแล้วมูลค่ามันเริ่มหมดไปแล้วกรมธรรม์คุณจะต้องเป็นไงฮะสิ้นผลทันทีอันนี้คุณต้องระวังให้ดี ดังนั้นนะใครที่ดูคลิปนี้คงจะดูของกรมธรรม์ตัวเองเป็นแล้วครับว่า สมควรที่จะเป็นไงฮะเวนคืน หรือว่าเราจะวิเคราะห์ว่าเราจะ เป็นไงฮะทำเงินสำเร็จก็คือลดทุนตามตารางมูลค่า หรือเราจะขยายเวลา หรือว่าเราจะส่งต่อไปอีกสักปีให้มูลค่ามันเริ่มขึ้นมาดีขึ้น เพราะบางคนส่งไป3ปีมูลค่ามันก็ยังน้อยอยู่ ต้องฝึกวิเคราะห์นะครับหรือลองปรึกษากับตัวแทนเราเองก็ได้นะครับว่าจะให้มันเป็นไปในทิศทางแบบไหนดี นะครับเพื่อให้มันมูลค่ามันโอเคขึ้นนะครับหรือบางคนบอกว่าโอ้โหนะฮะก็ต้องการ save เงินละส่งมา10 ปีนะดูแล้วมันโอเคเนี่ยมัน happy แล้วก็ใช้มูลค่าที่เราวางไว้ก็ได้หรือบางคนส่งมาแล้วมันเริ่มมูลค่าเริ่มที่เราพอใจแล้วนะฮะก็ ต้องดูครับแต่ทีนี้มันมีข้อที่เราจะต้องมาสังเกตอีกทีหนึ่งก็คือการยกเลิกกรมธรรม์ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยยกเลิกกรมธรรม์นะครับ เหตุผลง่ายมากเลยครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรายกเลิกกรมธรรม์เองเนี่ยนะครับ และเราไปทำกรมธรรม์ใหม่ในส่วนใหญ่แล้วเราก็ อายุเราก็เพิ่มขึ้นจริงไหมฮะเมื่อเราอายุเราเพิ่มขึ้นเรทเบี้ยส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นะสองก็คือเมื่อเรายกเลิกแล้วส่วนใหญ่ก็จะขาดทุนนะครับ ใช่ไหมครับ ขาดทุนส่วนใหญ่เลยนะครับนอกจากว่าคุณวางแผนนะเนี่ยว่าคุณจะมาเอาเงินตอนคุณแบบ เนี่ยตอนนี้ตอนเราทำ32ตอนนี้เรา60อย่างเงี้ยเฮ้ยมันกำไรมันโอเคเพื่อเป็นเงินเกษียณเราวางแผนแบบนี้อันนี้ก็โอเคครับก็ต้องไปดูมูลค่าในกรมธรรม์อีกทีหนึ่ง แต่ให้รู้ไว้ครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทำมูลค่าเหล่านี้หรือมีตัวแทนคนไหนมาบอกให้คุณยกเลิกกรมธรรม์แล้วซื้อกรมธรรม์ใหม่ คุณจะต้องแม่ฮะ คุณจะต้องเริ่มกรมธรรม์ใหม่ ต้องไปนับระยะเวลารอคอยใหม่ นะครับอันนี้คุณต้องวิเคราะห์ตัวเองให้ดีนะครับใช่ไหมครับอายุเพิ่มขึ้นเรทเบี้ยเพิ่มขึ้นแล้วต้องนับระยะเวลาเกิดแล้วเป็นอะไรขึ้นมาก่อนมันอันตรายมากถ้าคุณจะทำใหม่นะคุณต้องทำกรมธรรม์เล่มใหม่ให้มันอนุมัติแล้วก็ให้ผ่านระยะเวลารอคอยก่อนก็จะโอเค นะครับดังนั้นคุณต้องระมัดระวังให้ดีและที่สำคัญคือสัญญาเพิ่มเติมคุณจะทิ้งเปล่าหมดเลย นะครับแล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วเคยเคลมแล้วเรื่องอะไรต่างๆแล้วเองเนี่ยคุณจะมาซื้อเรื่องของสัญญาเพิ่มเติมทีหลังส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอนุมัติเป็นไงฮะยากหรือเคลมไม่ได้อันนี้คุณต้องระวังให้ดีนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็เอา มาแนะนำกันเพราะว่ามีคนถามผมมาเยอะว่าเนี่ยส่งกรมธรรม์ไปปีที่เท่านั้นเท่านี้แล้วมันได้เท่าไหร่มีหลักการในการคำนวณอย่างไรผมมั่นใจว่าใครที่ฟังผมมาถึงคลิปตอนนี้แล้วเนี่ย น่าจะคำนวณของตัวเองเป็นแน่นอนลองไปคำนวณดูครับถ้ายังไม่ชัดเจนบางคนที่มีตัวแทนอยู่ก็ลองปรึกษาตัวแทนแต่บางคนบอกว่าโอ้ตัวแทนติดต่อไม่ได้แล้วเราลองเอากรมธรรม์ลองมาคำนวณลองดูครับ เนาะหรือใครที่มีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้เลยในนะครับ Money Plan and Health คู่มือซื้อประกันนะครับผมก็จะช่วยแนะนำลูกค้าได้นะครับเพื่อนะฮะหลายๆคนเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะหรือจะใช้มูลค่าแบบไหนดีบางคนจำเป็นที่ต้องใช้เงินด่วน ต้องใช้เงินเพราะว่าตอนนี้แบบเศรษฐกิจไม่ดีมากเนี่ยโอ้ยไม่ต้องการไปกู้เงินดอกเบี้ยที่อื่นมันแพง ก็ลองดูซิว่าดอกเบี้ยของกรมธรรม์ตัวเองเนี่ยมันดอกเบี้ยมันถูกกว่าเยอะเลยนะครับก็รื้อกรมธรรม์มาเลยครับ แล้วมาดูมูลค่าหรือคุณจะลองติดต่อกับบริษัทก็ได้ครับนะก็หวังว่าคงมีประโยชน์แล้วกันนะฮะในคลิปนี้